ช่วง Rama Story นะคะในวันนี้เนี่ยแอร์จะพาคุณผู้ชมนะคะได้มารู้จักกับเรื่องราวดีๆของรามาธิบดีกันค่ะด้วยความที่คณะแพทยศาสตร์นะคะโรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยนะคะเขาก็ได้มีชมรมต่างๆขึ้นมาให้นักศึกษาแพทย์ได้เลือกแอร์ได้ยินมาว่ามีชมรมเยอะมากกว่า ยี่สิบ ชมรมเลยและที่สำคัญน้องๆนักศึกษาแพทย์เนี่ยสามารถตั้งชมรมขึ้นมาเองได้เรื่อยๆด้วยซึ่งทางพี่ๆคุณหมอต่างๆเนี่ยเขาก็ให้การสนับสนุนเดี๋ยววันนี้นะคะแอร์ยกตัวอย่างมาสามชมรมนะคะที่เป็นชมรมเก๋ๆแปลกๆให้ทุกๆท่านได้มารู้จักกันค่ะเริ่มจากคนแรกเลยแนะนำตัวแล้วก็บอกด้วยค่ะว่าตัวเองอยู่ชมรมอะไรค่ะ
ครับเอ่อผมชื่อซีนะครับ เป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ หก นะครับ มาจากชมรมรามาธิบดี International Club หรือเรียกสั้นๆว่ารามาอินเตอร์ครับผม
โอ้มีอินเตอร์ด้วยเดี๋ยวเราได้มารู้ความเป็นมานะว่าอินเตอร์ยังไงนะต่อมาเลยค่ะ
ครับครับสวัสดีครับผมวินนะครับเป็นตัวแทนจากชมรมระหว่างบรรทัดครับผม
ชมรมระหว่างบรรทัด
ครับผมกล้านะครับผมเป็นตัวแทนจากชมรมระหว่างบรรทัดเช่นเดียวกันครับ
น้องวินกับน้องกล้าอยู่ชมรมระหว่างบรรทัด
ครับ
ชื่อก็เก๋มากๆมาทางด้านนี้บ้างดีกว่า ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อแม็กครับ จากชมรมศิลปะรามาธิบดีครับ
วาดรูปอ่าน้องแม็กนะคะ
ชื่อวีครับ ชมรมศิลปะเหมือนกันครับ
น้องวี อ่า อันนี้ก็คือมาสายวาดรูปเลยเดี๋ยวเราค่อยๆรู้จักกันไปไปทีละชมรมเนาะเริ่มจากรามาอินเตอร์เหรอใช่ไหมชื่อ
ครับผม ใช่
ชมรมเราทำอะไรบ้างคะ
ก็ชมรมของพวกเรานะครับจะคอยดูแลนักศึกษารามาธิบดีที่จะไปแลกเปลี่ยนต่างประเทศนะครับทั้งในแง่ของการทำวิจัยหรือว่าในแง่ของการไปทำ professional exchange หรือว่าเอ่อการดูโรงพยาบาลที่นั่นดูงานนะครับแล้วก็รวมทั้งการต้อนรับนักศึกษาแพทย์ที่มาจากต่างประเทศด้วยครับ
อ่า ต้องต้อนรับเขายังไงบ้าง
ก็ให้การรับรองเช่นแบบพาไปทานข้าวทำกิจกรรมช่วยจัดทริปพาเที่ยวในประเทศนะ
อ่าก็เหมือนเป็นแบบว่าแลกเปลี่ยนกันเนาะถูกไหมคล้ายๆกับนักเรียนแลกเปลี่ยนแต่ว่าอันนี้ก็คือนักศึกษาแพทย์เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
จำเป็นไหมว่าคนที่อยู่ในชมรมนี้จะต้องพูดภาษาอังกฤษเก่ง
เออไม่จำเป็นครับผมแต่ว่าถ้าจะไปแลกเปลี่ยนได้ต้องมีผลสอบภาษาอังกฤษครับ
อ๋อก็คือต้องเขาเรียกต้องประกอบไปด้วยมาถึงอีกหนึ่งชมรมนั่นก็คือชมรมระหว่างบรรทัด
ใช่ครับ
ชื่อแปลกมากชมรมนี้จริงๆมีมานานหรือยังคะถามวินก็ได้
จริงๆก็ มีมาประมาณห้าหกปีนะ
อืม
ครับผม
แต่ความน่าสนใจก็คือชมรมนี้เนี่ยเหมือนมีกิจกรรมให้ มี activity ในการดูหนังด้วยกัน
ใช่ครับ
แล้วคำว่าระหว่างบรรทัดมันหมายความว่ายังไงคะ
ก็คือจริงๆอ่ะชมรมเรามันเกิดจากการรวมตัวกันของแบบผู้ที่สนใจในการจะแบบเสพสื่อต่างๆอย่างเช่นภาพยนตร์หรือว่าหนังสือพยายามมาแกะกันมาแลกเปลี่ยนความคิดอะไรอย่างเงี้ยครับเออแลกเปลี่ยนความเห็นเพราะว่าประสบการณ์ของแต่ละคนที่พยายามมาแลกเปลี่ยนสิ่งที่ ดูหรือฟังแล้วเราคิดไม่เหมือนกันเลยครับสิ่งที่เออผู้เขียนหรือผู้แต่งเขาต้องการบางทีมันอาจจะไม่ได้สื่อมาตรงๆเราก็มาแลกเปลี่ยนความคิดกันว่าเออมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แอร์ว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนรู้แล้วก็แชร์ประสบการณ์กันในการรับสารต่างๆถูกไหม
ใช่
ว่าแต่ละคนรับอะไรมาแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือแอร์อยากรู้อันถามกล้า ว่าได้อะไรจากชมรมระหว่างบรรทัด
คือเหมือนแบบมันพอเรามาดูหนังด้วยกันเราจะได้แบบมุมมองที่แบบบางครั้งแบบแต่ละคนเขาคิดไม่เหมือนกันแล้วก็แบบเราจะได้มาแลกเปลี่ยนกันว่าแต่ละคนเขาคิดเห็นยังไงมันได้แบบฝึกทั้งการคิดวิเคราะห์ตัวหนังหรือตัวหนังสืออะไรแบบนี้ด้วยกันแล้วแบบ
อืม
ใครที่แบบตกหล่นประเด็นไหนก็สามารถแบบฟังประเด็นอื่นที่แบบเอ้ยเราอาจจะพลาดไปแล้วแบบได้ลองมาคิดตามแล้วแบบทำให้เราแบบฝึกการเรียบเรียงความคิดได้มากขึ้นประมาณนี้ครับบรรยากาศชมรมมันก็จะเป็นกันเองแบบให้แบบสบายๆมากินข้าวมาดูหนังด้วยกันอะไร
ครับ
อืม
ประมาณนั้นนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะแบบดูหนังยาวทีเดียวเพื่อให้แบบทุกคนได้สามารถแบบเก็บรายละเอียดของตัวหนังให้ได้ทีเดียวเลยครับผม
คือสำหรับแอนเนี่ยก็จะรู้สึกว่าหมอเนี่ยเป็นคนที่แบบอ่ะเรียนเก่งวิธีการคิดอาจจะแบบไม่เหมือนเราเราก็จะเป็น feel บ้าๆบอๆอยากรู้ว่าเออน้องหมอเนี่ยจะมีความคิดต่อสิ่งสิ่งนั้นยังไงสื่อนั้นยังไง อยากรู้ชมรมนี้มีคนสมาชิกเยอะไหมคะ
ประมาณ แปดคนครับ
แปดถึงสิบคนเป็นตัว
นึกว่าจะแปดสิบนะ แปดคนจริงๆก็เหมือนแก๊งเล็กๆนะ
<laughs> เหมือน เหมือน ใช่ครับเหมือนแปดถึงสิบคนเป็นตัวช่วยในการจัดกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งขึ้นมาแต่เราก็เปิดให้แบบทุกคนในรามาธิบดีนี่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้เหมือนกันครับผม
อืม ก็คืออ่าหลักๆมีประธานแล้วก็มีสมาชิกเนี่ยประมาณ แปดถึงสิบ ในการที่จัดกิจกรรมต่างๆขึ้นมาแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ส่วนไหนก็ตามสามารถเข้ามาเยี่ยมชมหรือว่าเข้าร่วมกิจกรรมได้
ใช่ครับไม่จำเป็นต้องเป็นนักศึกษาเป็นคนนอกก็ได้
มาด้านนี้บ้างดีกว่าคุณคะ มาจากชมรมศิลปะงงมากปกติเนี่ยพี่เคยได้ยินว่า ใครที่เก่งวิทย์ศิลปะจะไม่เก่ง เราจะเก่งทุกอย่างไม่ได้ในการที่เรามาวาดลงวาดรูปเก่งขนาดนี้เนี่ยถามน้องแม็กซ์กับน้องวีเลยค่ะว่าทำไมเราถึงเลือกชมรมศิลปะคะ
คือจริงๆชมรมศิลปะครับอันนี้เปิดเป็นปีที่สองครับผม
อ๋อเพิ่งเปิด
ซึ่ง ใช่ครับซึ่งว่าผมก็เป็นคนที่เริ่มจัดตั้งแล้วก็เริ่มสร้างกิจกรรมของชมรมนี้ขึ้นมาครับโดยมีจุดประสงค์คือเพื่อเหมือนกับเป็นอยากให้เป็นสังคมของกลุ่มคนที่มีความชอบในศิลปะและอยากพัฒนาศิลปะต่อไปถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงโควิดนะครับผมแต่ว่าในการลงกิจกรรมไปหรือว่าในการเออโปรโมทบอกน้องๆอะครับรุ่นรุ่นปีต้นๆนะครับก็มีน้องที่สมัครเข้าชมรมมาค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยตอนนี้ก็คือทางชมรมมีประมาณเจ็ดสิบคน
ค่ะ อื
ครับผมแล้วก็มีเออการทำกิจกรรมออนไลน์อะครับก็คือมีให้วาดรูปส่งทุกหนึ่งเดือนถึงสองเดือนนะครับก็มีส่งมาเรื่อยๆแล้วก็ประกวดร่วมกันแล้วก็คุยผลงานว่าแต่ละคนมีแนวคิดเกี่ยวกับผลงานต่างๆเป็นยังไง
ม ถามน้องๆรวมๆเลยดีกว่าว่าความสุขของการที่รามาเนี่ยมีชมรมเยอะขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้าง แอลว่ามันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะที่แอลรู้สึกว่า มหาวิทยาลัยบางมหาวิทยาลัยยังไม่มีชมรมให้เลือกเยอะขนาดนี้เลยอะแต่พวกเราอะเรียนก็เยอะ พอได้ทำกิจกรรมก็คือมีแบบมีองค์กรที่ support เราแบบเต็มที่เลย รู้สึกยังไงบ้างสิ
ผมว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ทางคณะมอบให้ให้เราลองทำอะไรใหม่ๆให้เราได้ค้นหาสิ่งที่ตัวเองชอบ
ค่ะอ่ะ
ครับก็ผมรู้สึกว่าแบบมันทำให้แบบเออในคณะมันมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับแล้วทำให้เราได้ลองแบบเออค้นหาคล้ายๆกับของซีแบบว่าบางทีเราไม่รู้ว่าเราชอบอะไรเงี้ยเราก็ได้ไปลองอะไรหลายๆอย่างก็ทำให้เราเออเราได้ค้นพบ เออสิ่งที่เรารักเออแล้วก็เป็นการเติมไฟในการเรียนด้วยอะไรเงี้ยครับ
นี่ว่าค่ะ
ครับเหมือนเหมือนเพื่อนๆบอกก็คือแบบคณะช่วย support เราให้ได้ทำในสิ่งที่เราสนใจมากขึ้นช่วยให้เราแบบบางครั้งก็คือผ่อนคลายจากการเรียนด้วยเหมือนกันทำให้แบบเรามีแรงที่จะกลับไปเรียนไปทำงานต่อได้ทำให้แบบค้นค้นหาตัวตนเจอแล้วเจอเพื่อนเพื่อนที่แบบบางครั้งเราไม่นึกว่าเราเขาจะสนใจแบบเดียวกับเราด้วยเหมือนกันนะครับ
อ่าแชร์ประสบการณ์กันเนาะอ่ะ
เห็นเหมือนกันนะครับผมคือเป็นการสร้างสังคมของคนที่มีความสนใจคล้ายๆกันแล้วก็เหมือนพัฒนาตัวเองได้แบบไม่สิ้นสุดในสิ่งที่ตัวเองสนใจอะครับ
ค่ะวีค่ะ
ได้ผ่อนคลายและ ทำอะไรนอกเหนือจากการเรียน
สุดยอดจริงๆนะคะ แล้วก็นี่คือน้องๆส่วนหนึ่งนะ จากชมรมส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะ จากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ต้องบอกว่าโอ้โหพอฟังแล้วก็เห็นในสิ่งที่น้องๆทำเนี่ย มันยิ่งใหญ่เหมือนกันนะ เออ มัน มันรู้สึกว่าเออดีจังเลยอ่ะ ดีใจด้วยนะคะ เพราะว่าแอมมั่นใจว่าชมรมเนี่ยก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาศักยภาพของน้องหมอทุกคนด้วย ให้มีความสุขจะได้มารักษาคนไข้ต่อไปนะคะ ในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณน้องๆนักศึกษาแพทย์ทุกๆคนเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะของชมรมของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ในสัปดาห์หน้าแอร์จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอีกสองชมรมที่น่าสนใจจะเป็นยังไงนั้น ต้องติดตามกันในอาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะ กลับมาเจอกันได้ใหม่กับรายการ Rama Variety ค่ะ สวัสดีค่ะ
บทบาทของพ่อแม่เมื่อลูกถูกแกล้ง การถูกบูลลี่หรือถูกกลั่นแกล้งภายในโรงเรียน นับเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ยังคงแทรกซึมและแฝงตัวอยู่รอบตัวเด็กๆ สิ่งที่พ่อแม่ผู้ปกครองควรทำคือ ทำให้เขารู้ว่าเราจะอยู่เคียงข้างเขาเสมอ เราต้องปล่อยเขาเล่าเรื่องราวให้ฟังนะคะ โดยที่ยังไม่ต้องแสดงความคิดเห็น สอง พูดคุยกับคุณครู เพื่อช่วยกันแก้ปัญหา อาจจะบอกคุณครูว่าลูกเราเริ่มมีพฤติกรรมไม่อยากมาโรงเรียน สาม เสริมสร้างความมั่นใจในตัวเองให้กับเขา ให้เขาได้เห็นคุณค่าและข้อดีของตัวเอง ให้เขารู้ว่าลูกยังมีเรา และหากิจกรรมอย่างอื่นที่ลูกทำได้ดี เพื่อเรียกความมั่นใจของลูกให้กลับคืนมา สุดท้าย อย่าปล่อยให้ลูกถูกรังแกต่อไปเรื่อยๆ เราต้องเตรียมวิธีแก้ปัญหาให้เด็ดขาด เช่น ย้ายโรงเรียนเพื่อเปลี่ยนสภาพแวดล้อมและสังคมให้ลูกนะคะ